สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ไทยลาวทุกๆคน วันนี้เป็นวันที่ 20 มกราคม ปี พ.ศ. 2569 ทุกคน มาสรุปเหตุการณ์ของพ่อเมื่อวานไม่ได้กลับทุกคน <laughs> ตกลงเมื่อวานยังไม่ได้กลับครับ เอกสารยังไม่เสร็จ กลับวันนี้ ตอนนี้ก็พ่อก็ข้ามด่านนะครับทุกคน ข้ามไปถึงฝั่งลาวแล้ว แต่ยังไม่ถึงบ้านบ่าวต้นเนาะ นั่งรถตู้จากอุบลไปมุกดาหาร บ่าวต้นโทรหาน้องสาวก็ พ่อนั่งข้างหน้าเนาะ นั่งข้างหน้ารถโดยสาร รถตู้โดยสาร เพราะว่านั่งข้างหลังน่ะ มีโอกาสเมารถเนาะ พ่อนั่งข้างหน้า เพราะว่าพ่อเนี่ยอยากดูนะทุกคน พ่อชอบดูบรรยากาศ ชอบดูรถ ชอบดูถนนหนทางเนาะ คือผู้เฒ่าอยู่บ้านนอกเนี่ย เขาจะชอบดูความเจริญ ความเจริญ คือพ่อของผมเนี่ยเขาไม่เคยไปอยู่ในที่เจริญ เขาอยู่แต่ ตอนผมยังเด็กเขาก็อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนา หาปูหาปลา หากบหาเขียดเลี้ยงลูกเนาะ พอลูกโตขึ้นมาเขาก็อยู่เฝ้าบ้าน ตอนนี้คือไม่ได้ไปไร่ไปนาสวนแล้ว เพราะว่าไปไร่ไปสวนก็ไม่อยากให้ท่านไปเนาะ เพราะว่าท่านก็อายุเยอะแล้ว ก็ให้อยู่บ้าน เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่บ้าน แล้วก็เฝ้าบ้านทุกคน คือสรุปพ่อไม่ได้กลับเมื่อวานเนาะ คือพ่อกลับวันนี้ เพราะว่าเอกสารยังไม่เสร็จ เมื่อวานยังไม่เสร็จก็เลยหมอให้นอนโรงพยาบาลอีกคืนหนึ่งเนาะ วันนี้ก็กลับแล้วครับทุกคน กลับตอน 11 โมง ตอนนี้ก็ข้ามไปถึงฝั่งลาวแล้วครับ ถึงฝั่งลาวแล้ว อันนี้ก็คือรูปที่ลูกชายของพ่ออีกคนเนี่ย เพื่อนของบ่าวต้นเนี่ย บ่าวแจ๊บเนี่ย บอกว่าโอนเงินให้พ่อเนาะ ทำขวัญให้พ่อ 1,000 บาทเนาะ บ่าวต้นก็อยากขอบใจเพื่อนเนาะ อยากขอบใจเพื่อนดีๆเนาะ แล้วก็ขอบใจประเทศไทยที่ให้เราได้มาเจอกันเนาะกับเพื่อนผมเนี่ย ตอนพ่อผมเข้าโรงพยาบาลที่มุกดาหารก็มีแต่เขาไปทุกคน มีแต่เขาไป ทั้งๆที่เขาก็ยังมีภาระหน้าที่ขวางหน้าอยู่ นั่นก็คืองานแต่ง เขาก็ยังสละเวลาไปกับผมเนาะ ไปเยี่ยมพ่อจังหวัดมุกดาหารเนี่ย นี่แหละทุกคน คือเพื่อนที่ดีอ่ะ ไม่จำเป็นต้องมีมากเนาะ อันนี้บ่าวต้นคือท่องใส่ใจมาเสมอว่าเพื่อนที่ดีไม่ต้องมีมาก ขอแค่เพื่อนที่เข้าใจเรา แล้วก็พาเราไปในทางที่ดีเนาะ ขอแค่เพื่อนเลี้ยงตนเองได้ เราก็เลี้ยงตนเองได้ พึ่งพาซึ่งกันและกัน ทุกคน แต่ไม่หวังผลประโยชน์จากกัน แบ่งกันเนาะ แบ่งกันได้ เราทำอะไรเราก็ปรึกษากัน เราหาเงินแบบไหนได้ เราก็ชักชวนเพื่อนไปในทางที่ดี นี่คือบ่าวต้นพูดมาตลอดว่า การที่เรามีเพื่อนดี ชีวิตของเราก็จะดีเนาะ บ่าวต้นก็อยากปลอบใจเพื่อนเนาะที่ฝากเงินให้พ่อ บ่าวต้นก็บอกแล้วพ่อว่า เงินลูกชายนะ เงินบ่าวแจ๊บฝากให้พ่อ พ่อก็ขอบใจเนาะ พ่อขอบใจลูก น้องสาวผมก็ชมนะ ชมเพื่อนผมว่า เขาก็ดีเนาะ เขาก็มากับพี่ด้วย มาเยี่ยมพ่อที่จังหวัดมุกดาหารเนี่ย เขาก็มาด้วย ผมก็ถือว่าดีนะทุกคน คือเรารู้จักกันตอนไหน เรารู้จักกันที่บ้านไหม คือไม่ได้รู้จักกันที่บ้านนะครับ คือบ่าวต้นเล่น TikTok เนาะ เขาก็เห็น TikTok บ่าวต้น แล้วก็เลยมาหากัน รู้จักกันเนาะ รู้จักกันก็ทักมา ไปหาได้ไหม เขาทักมาหาบ่าวต้น บ่าวต้นก็ได้เนาะ คือบ่าวต้นก็ คือคนลาวด้วยกัน บ่าวต้นก็ต้อนรับ มาหาได้ไหม เขาทักมาทาง TikTok เนาะ ก็มาหาได้ ก็แลกเบอร์แลกไลน์กัน เขาก็มาหาปีใหม่ เราก็เป็นเพื่อนจากนั้นมาตลอดทุกคน เรามีอะไรเราก็แบ่งปันกันเนาะ เรามีอะไรเราก็ดูแลกัน ดูแลกันทุกคน คือน้องมนต์คลอดลูก คลอดอยู่ที่โรงพยาบาลเนาะ ก็เขาเป็นคนแรกนะ ที่ไปเยี่ยมน้องมนต์ที่โรงพยาบาล ไปเยี่ยมผมที่โรงพยาบาล ไปให้กำลังใจผมทุกคนเนาะ ไปให้กำลังใจผม ถือว่าเพื่อนก็ทำกับผม ทำดีกว่าผมเยอะแล้วครับทุกคน แต่ว่าบ่าวต้นนี่คือยังไม่ได้ตอบแทนเพื่อนเลย คือยังไม่ได้ตอบแทนเพื่อนเลย คืองานแต่งของเพื่อนบ่าวต้นก็จะช่วยเนาะ จะช่วยเพื่อนตามที่กำลังบ่าวต้นมีนี่แหละทุกคน บ่าวต้นก็คิดว่าจะช่วยเพื่อนในครั้งนี้เยอะที่สุด ที่บ่าวต้นเคยช่วยงานแต่งในชีวิตของบ่าวต้นแล้วทุกคน บ่าวต้นก็จะทุ่มเทเต็มที่เนาะ ทุ่มเทเต็มที่ให้กับเพื่อนนะทุกคน คือการเรามีเพื่อนที่ดีเราก็รักษาไว้ให้ดีๆ ทุกคน รักษาให้ดีๆ เพื่อนนี่แหละจะพาเราร่ำรวย จะพาชีวิตเราไปในทางที่ดีเนาะ การคบเพื่อน เราก็ต้องดูตัวเองว่าเราอยากไปในทิศทางไหน อันนี้คือบ่าวต้นคิดในใจมาตลอดว่าการคบเพื่อนเนี่ย เราต้องดูตัวเองก่อนว่าเราจะอยากไปในทิศทางไหน เราก็หาคบเพื่อนแบบนั้นครับทุกคน เราก็หาคบเพื่อนแบบนั้น เพื่อนของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ สมมติว่าเพื่อนเลี้ยงไก่ชน เขาก็มีเพื่อนเลี้ยงไก่ชนเขา เพื่อนดูมวย เขาก็มีเพื่อนดูมวยของเขาเนาะ เพื่อนของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน ก็แล้วแต่เรานี่แหละว่าเราจะคบเพื่อนพาเราไปในทิศทางไหน พาเราไปในทิศทางไหน เนาะ พ่อก็ดีใจนะทุกคนที่ ผมเองเนี่ยมีเพื่อนดีๆเหมือนบ่าวแจ๊บเนี่ย พ่อก็ดีใจนะน้องก็ดีใจทุกคน น้องก็ดีใจ น้องก็รู้จักหมดว่านี่คือเพื่อนผมบ่าวแจ๊บเนาะ พ่อก็ ดีใจเพราะพ่อก็มีลูกชายเพิ่มอีกคนหนึ่ง ที่รักกันที่มีอะไรก็ดูแลกัน ทุกคน นี่ก็คือบ่าวต้นจะ มาเล่าเรื่องราวให้ฟังเนาะ การที่ พ่อเราป่วย เราก็ยังมีเพื่อนที่ดีคอยปลอบ กำลังใจคอยให้กำลังใจคอยช่วยเหลือ คอยเดินทางไปด้วยกันแล้วก็คอยถามข่าวพ่อเกือบทุกวันเนาะโทรมาถามว่าพ่อเป็นยังไงบ้าง พอเขาได้ยินข่าวว่าพ่อจะออกจากโรงพยาบาลเขาก็ดีใจทุกคน เขาก็ดีใจเนาะ คือ ถ้าผมไม่มี บ่าวแจ๊บเนี่ยผมก็เดินทางไปจังหวัดมุกดาหารคนเดียวจิตใจผมตอนนั้นมันคือมันแย่นะทุกคน คือมันแย่อยู่นะจิตใจแย่อยู่แต่ว่าเรามีเพื่อนเพื่อนก็คอยปลอบใจเราคอยปรึกษากันเนาะเพราะว่าเรา ความคิดเราคนเดียวเราคิดอะไรไม่ได้อยู่แล้วเราต้องปรึกษากับเพื่อนหาทางออกช่วยๆกัน ว่าทิศทางไหนมันดีกว่าเนาะทิศทางไหนมันไม่ดีถ้าเราคิดคนเดียวมันก็คิดไม่ได้ มันก็คิดไม่ได้ ยกตัวอย่างเหมือน สสหาเสียงเนาะสสหาเสียงมันก็ต้อง ใครคะแนนเยอะกว่าคนนั้นก็ได้นี่แหละคือทุกคนคือความคิดหลายความคิด มันดีกว่าความคิดเดียวเสมอ เนาะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เราต้นก็จะออกมาสรุปเนาะเมื่อวานนี้คือพ่อยังไม่ได้กลับทุกคนคือพ่อยังไม่ได้กลับเมื่อวานคือพ่อกำลังกลับวันนี้ตอนนี้ข้ามแม่น้ำโขงแล้วครับทุกคน พ่อข้ามแม่น้ำโขงแล้วครับขอบุญขอบคุณประเทศไทยครับผมขอบุญขอบคุณแพทย์ หมอโรงพยาบาลทั้งจังหวัดมุกดาหารและก็จังหวัดอุบลเนาะที่เห็นถ้าเห็นคลิปนี้แล้วบ่าวต้นก็ไม่มีอะไรตอบแทน เนาะอยากขอบุญขอบคุณ โรงพยาบาลแล้วก็ผืนแผ่นดินไทยทั้งสองจังหวัดและก็ผืนแผ่นดินไทยทั่วประเทศ ที่คอยผลักดันซัพพอร์ต ให้การรักษาพ่อในครั้งนี้ หายป่วยทุกคน เนาะและก็คอยผลักดันให้พ่อมีประสบการณ์ในการมารักษาอยู่ในโรงพยาบาลฝั่งไทยแล้วก็คอยซัพพอร์ตให้พ่อมาเห็นประสบการณ์ใหม่ๆไม่ว่าจะ รถเอ่ยไม่ว่าจะถนนสวยๆงามๆเอ่ยเนาะ บ่าวต้นก็ดีใจนะทุกคนคือครั้งนี้ คือพ่อผมได้เห็นความเจริญแล้ว คือพ่อได้เห็นความเจริญแล้วทำไมถึงพูดแบบนั้นคือพ่อเกิดมาเนี่ย พ่อยังไม่เคยเห็นความเจริญ พ่อยังไม่ได้สัมผัสว่าความเจริญเลย ตอนผมเกิดมาเนี่ยพ่อยังไม่มีกางเกงใส่ด้วยซ้ำทุกคน กางเกงไม่มีใส่กางเกงขาสั้นเนี่ย จะไปประชุมหมู่บ้านหรือว่าไปงานวงงานวัดพ่อก็ใส่ผ้าขาวม้าครับทุกคน ไปนาก็ผ้าขาวม้า ตั้งแต่ 30 กว่าปีที่แล้วเนี่ย ประมาณ 35 ปีเนาะ พ่อใส่ผ้าขาวม้าอยู่ หาปลาแล้วก็มาขายเลี้ยงลูก บ่าวต้นคิดมาเสมอว่าอยากให้พ่อเห็นความเจริญ แต่ว่าคือบ่าวต้นอยากทำพาสปอร์ต อยากให้พ่อมาเที่ยวที่นี่นะ พ่อไม่มาเนาะ คือพ่อไม่มาทุกคน เป็นยังไงพ่อก็ไม่มา ผมอยากให้ท่านมาที่นี่ ผมอยากพาท่านไปนั่งกินข้าวที่ห้างเดอะมอลล์ เซ็นทรัล ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ อยากให้ไปกินหมูกระทะ ปลาหมึก กุ้ง อยากให้ไปเห็น อยากให้ไปนั่งรถไฟฟ้าใต้ดิน รถไฟฟ้า BTS เพราะว่าพ่อเกิดมาครั้งหนึ่ง บ่าวต้นอยากให้เขาเห็นเนาะ อยากให้เขาเห็นความเจริญ อยากให้เขาสัมผัสความเจริญทุกคน นี่แหละคือความใฝ่ฝันของผม แต่พ่อไม่มา ทำยังไงพ่อก็ไม่มา โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวต้นจะออกมาพูดคุยกับพี่น้องทุกๆ คนเนาะ ที่ส่งกำลังใจ บางคนก็โทรมาถามเนาะ ว่าพ่อเป็นยังไงบ้าง ตกลงพ่อข้ามฝั่งวันนี้แล้วครับทุกคนเนาะ เมื่อวานน้องสาวโทรมาบอกตอนเช้าว่าพ่อจะกลับวันนี้ แต่สุดท้ายแล้วเอกสารไม่ทัน ก็เลยได้กลับวันนี้ กลับไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ข้ามฝั่งไปที่เรียบร้อย ไปถึงสะหวันนะเขตแล้วครับทุกคน โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวต้นก็จะออกมาแสดง ออกมาอัปเดตอาการของพ่อ แล้วก็ขอบบุญขอบคุณประเทศไทย ขอบบุญขอบคุณโรงพยาบาลไทย ขอบบุญขอบคุณแพทย์พยาบาลไทย ขอบบุญขอบคุณคนไทยทุกๆ คนที่คอยเป็นห่วงเป็นใย แล้วก็ส่งกำลังใจให้บ่าวต้นเยอะมาก ผมพูดได้เต็มปากเลยว่าพ่อผมเนี่ยเป็นคนมีบุญที่มีกำลังใจจากพี่น้องฝั่งไทยส่งให้อย่างล้นหลามครับผม สวัสดีครับ